สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชากาแฟนะคะ วันนี้ป้าจะมาแบ่งปันสูตรโอวัลตินเย็นแก้ว 22 ออนซ์กับถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆโอ้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเนาะโอวัลตินแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นแก้วเก่าที่ป้าชงให้ลูกค้าไปนะคะ ใช้แก้วเดิมเลยเพิ่งชงให้ไปให้เด็กๆไปโอวัลตินแก้ว 22 ออนซ์ผงโอวัลติน 1 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆไม่พูนนะคะ แล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปค่ะครึ่งช้อนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน 140 ml นะคะเพื่อนๆเราจะไม่ใส่น้ำร้อนเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ผงโอวัลตินหลงเหลงเนาะแต่ถ้าใครจะเพิ่มปริมาณผงอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆน้ำร้อนนะคะ คนโอวัลตินให้ละเอียด ให้ <laughs> ละลาย <laughs> ให้ละเอียด ให้ละลายค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำตาลทรายผงโอวัลตินเนี่ยเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเหมือนเขาผสมน้ำตาลผสมครีมเทียมมาแล้วเนาะความหวานเราก็ไม่ต้องน้ำตาลเราไม่ต้องใช้เยอะนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีนมข้นหวานอีกนะคะน้ำตาลทรายป้าจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะพูนนิดๆนะคะเพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะพูนนิดๆคนน้ำตาลละลายนิดนึงค่ะเดี๋ยวพอใส่ครีมไปเดี๋ยวน้ำมันจะอุ่นนะคะคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะครีมเทียมครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะครีมเทียมครึ่งช้อนโต๊ะนะคะช้อนโต๊ะอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆช้อนกินข้าวเราอะไรเราได้หมดเลยนะคะนมข้นจืดนะคะนมข้นจืดหรือนมจืดก็ได้นะคะนมข้นจืด 25 ml นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปค่ะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวโอวัลตินมันจะจืดนะคะเพื่อนๆเพราะโอวัลตินเขาไม่เหมือนพวกกาแฟพวกโกโก้เนาะความเข้มข้นเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนมข้นหวาน 25 ml ค่ะเพื่อนๆกวาดออกให้หมดนะคะร้อยค่ะเราจะได้โอวัลตินอยู่ที่180เกือบ200 ml นะคะ180ถึง200 ml เดี๋ยวเรามาใส่แก้วค่ะแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆใส่แก้วเลยชิมเลยเนาะใส่แก้วค่ะนะบีบน้ำแข็งให้น้ำแข็งยุบตัวนะคะเพื่อนๆเขาจะพอดีค่ะเกือบจะเต็มแก้วอย่างเงี้ยจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวใครจะใส่ฟองนมเติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยแค่เสมอปากแล้วใส่ฟองนมก็ได้นะคะแต่ของป้าป้าจะโรยด้วยนมข้นจืดนะคะเพื่อนๆใส่น้ำแข็งลงไปค่ะพูนนิดๆนะคะหน่อยๆอย่างนี้ แล้วก็โรยด้วยนมข้นจืดนะคะ เสร็จเรียบร้อย โอวัลตินแก้ว 22 ออนซ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ โอวัลตินแก้ว 22 ออนซ์ ต่อไปเป็นสูตรถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆถุงกระดาษผงโอวัลตินนะคะ ผงโอวัลติน 2 ช้อนโต๊ะพูนนะคะเพื่อนๆ 2 ช้อนโต๊ะ พูนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะพูนแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะเพราะผงโอวัลตินเขาไม่ได้เข้มข้นเหมือนโกโก้หรือกาแฟนะคะถ้าใส่น้อยมันก็จะจืดนะคะเพื่อนๆน้ำร้อนค่ะอยู่ที่ประมาณ180 ml 180 ml ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ อย่างนี้นะคะเต็มไม่เต็มแล้วแต่นะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะถ้าใครไม่อยากเปลือง นะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ 2 ช้อนโต๊ะพูนนิดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าน้ำแข็งเยอะนะคะเราก็ต้องกันไว้ก่อน นะคะเพื่อนๆ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง นมข้นหวาน 25 นะคะ นมข้นหวาน 25 เหมือนกัน นมข้นจืด 25 นะคะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเราต้องโรยนมข้นจืดอีกทีนึง100ค่ะ เป็นถุงกระดาษ น้ำแข็งก็จะยุบนะคะเพราะโอวัลตินเขาร้อนเนาะโรยด้วยนมข้นจืดอีกทีหนึ่ง ค่ะอย่างเงี้ยมันหลวมๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันละลายเร็วนะคะเราก็เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ว่ามันก็หวานเกินนะแต่ลูกค้าชอบค่ะสูตรนี้ เราขายอยู่ประจำนะคะเพื่อนๆ ไปปรับเอาค่ะนะคะปรับเอาปรับใช้เอา ถุงกระดาษป้าขาย30 บาทนะคะส่วนบางพื้นที่เขาก็ขาย35-40กันแล้วเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเริ่มต้นเท่าไหร่เพราะว่าป้าเพิ่งปรับราคาขึ้นมา อันนี้แก้วเสร็จเรียบร้อยค่ะโอวัลตินถุงกระดาษกับแก้ว22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆค่ะปกติอันนี้ป้าขายถุงกระดาษ30 บาทแก้ว22 ออนซ์นี่เย็น25 บาทนะคะเพื่อนๆแต่ทางพื้นที่ของเพื่อนๆแล้วแต่นะคะขายปรับตามราคาที่เราขายอยู่เนาะของป้านี่ป้าเพิ่งปรับจาก20เป็น25จาก25เป็น30ถุงกระดาษเพิ่งเอาเข้ามานะคะไปลองทำกันดูค่ะเพื่อนๆหวานมากหวานน้อยหรือว่าชอบแบบไหนก็ไปปรับใช้กันเอานะคะความหวานความมัน วันนี้เอามาแบ่งปันกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ